ครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ่าวสน ลำเพลิน Official มาแล้วมาแล้วแม่ ดูได้พี่น้องเด้อ มีใครมาบ้างนี่เด้อ
พี่น้องจำก็ได้
อาเถอะ
พี่ค่ะมันในสิเลี้ยง
หัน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  หัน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 มา พี่น้อง
พี่น้องจำก็ได้
อุ้ยเนาะ เสี่ยนนท์สุดหล่อ วัดศรีวดล นางเอกแก้มแสนสวยช้างช้างจักจักรพัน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 โอ้โหช้างจักรพัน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 โอ้ยเนาะพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง วันนี้เรามาดูหนังเรื่องภูพานสะอื้นนะครับพี่น้องนี่ครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าโรงหนังนะครับผม ในรอบ ยี่สิบหรือสามสิบปีครับที่ได้เข้าโรงหนังครับผม ประมาณรอบยี่สิบปีได้นี่
อุ้ยเรายี่สิบปีเลย
อีอีหลีรอบยี่สิบปีได้ดิ
ยี่สิบปีเลยเหรอครับ
เมน สมัยนั้นก็อยู่ทำอายุยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองก็ดูครั้งสุดท้ายก็ทำงาน
ล่าสุดนี้ล่าสุดนี้ดูของอะไรครับ
นะ
โรงหนังยี่ห้ออะไร
ยี่ห้ออะไรเหรอติดวิกข้าง
ตรงไหนยี่ห้ออะไรมีด้วยเหรอ
ติดวิก
อันนี้ไง อันนี้ก็ เอ จี วี บอก
เออ
กลางแปลง
โอ้ยเนาะหนังติดวิก ดูล่าสุดหนังติดวิก
หนังกลางแปลง
ใช่หนังกลางแปลงแบบฉาย ฉายติดวิกเออ โอ้ยเนาะ
อ่ะ
อืม
อย่าปากด้วยพี่น้องไม่ได้อาบน้ำ
อืม
ที่มา
FC แฟนคลับไลน์ครับพี่น้องเริ่มมากทยอยมากทยอยมากพี่น้อง
สามใช่ไหม ไอ้แก้มนี่ก็คือก็ กินไว้ก่อนนะ
ท่านโรงหนังอย่างเงี้ย ในรอบยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ปีเลย ดูครั้งสุดท้ายลงเมเจอร์เมเจอร์แบบไออยู่แถวๆได้โรงหนังธรรมดาแถวบ้านนอกอะ ตามต่างจังหวัดอะ โรงหนังฉายเวลาลุกขึ้นปุ๊บโต๊ะดีดตูดดังปักอย่างนั้นอะ แบบนั้นอะ
เสียบเนาะ
ส่วนพวกของพี่
นั่นบอก
แซ่บปะของพี่
ค่ะ
ซื้อเนี่ยซื้อไหมเขา
กินก้อนเขาป่ะน่ะ
ซื้อซื้อไปซื้อให้อายเนี่ยอายจะกินของเจ้าแซ่บ
นะ
กินก๋วยเตี๋ยวมา
มันมีเงินขอเนี่ย
มีอยู่เศร้าบาทนี่
ขอเนี่ย
ยังพัน นี่เพิ่นพากินนั่น
มันไม่มีเงินขอทอน
มี
เพิ่นเพิ่นพากินข้าวตอกแตก
มี มีอยู่สาบาท
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
วัตถุดล
ไหว้ไหว้ไหว้สวยไหว้เอาใหม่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 
ไอ้เติมบอลอะไร
โอ้ย
ไหว้ไหว้สวยไหว้สวย
ไอ้ไอ้ไปซื้อ
เดี๋ยว
เอา
เทวดลเลี้ยง
นั่งไก่ก็มูมั้ง
จักบาท
เสียเท่าไรนั่นไอ้
เอาเอาเอาป๊อปคอร์นอย่างเดียว
ไอ้เติมเด้อ
ยับไปนะ
เอาจากบาทนี่เขาขายอย่างเดียว
ไก่มูมันบ่ได้กิน
กล่องเล็กมักเล็กเก้าสิบเก้าบ
เออนั่นได้ก้อนหนึ่งไปเนี่ย
เออเอา
นั่งไก่มูมันบ่ได้กินเบิ่ง
พี่น้องครับเด้อป๊อปคอร์นครับ ครับพี่น้อง พี่น้องมาซื้อป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์นหน่อยค่ะเท่าไหร่ชุดเล็ก
ไซส์เล็กจะเป็น ร้อยสี่สิบนะ
อ่าเห็นเขาซื้อเก้าสิบเก้าบาทอะไรคืออะไร
เก้าสิบเก้าบาท
ผมก็ซื้อ เห็นนะเพื่อนเขาซื้อไปอะ
มันมี มันจะมีเป็นไซส์ร้อยสี่สิบกับร้อยห้าสิบ
เหรอ เดี๋ยว อ่าถูก ป้า โอ้ยเนาะ
มาใกล้แก๊งนี้ครับ
โอ้ยสวัสดีครับเฮ้ยร้อยสี่สิบ
ฮะ
ร้อยสี่สิบ
เอากันยังมันเหลือเท่าไหร่น่ะเจ้าออกวัดของเงินสปอร์ตในค่ะสี่สิบบาท
โอ้
ตัวเรา อ่าอย่ามาใกล้แก๊งนี้นะครับแก๊งนี้ไม่ได้อาบน้ำ โอ้ยมันกับสามกองแล้วเนาะ
พี่วัดค่ะ พี่วัดมันวันเดียวไม่ได้หรอ
บาดบ่ บาดบ่เหมาตัวให้น้ำบ่
เมาแทนกันเบิดละ
เอามา
อันเอา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับแบบไม่เป็นนี่ดู
มา มา
สามกองโอ้ยผมจะ
เอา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 ชุดเล็กชุดใหญ่ ฮะเอาชุดเล็กชุดใหญ่
ฮะ
ชุดเล็กชุดใหญ่
เอาจุดเลขแล้วกับยายกัน
ชุดเล็กครับมันจะได้แบ่งกัน
ส
มันได้เท่าไหร่เนาะ
ชุดใหญ่มันจะ
สองชุดสสองชุดสองร้อยแปดสิบ
สองร้อยแปดสิบเออนั่นแหละ
เออ
จุ่มหนึ่งกับดอนมาเอาหมอปลา
โอ้ยเนาะ โอ้ยโอ้ยสวัสดีครับโอ้ผม FC F ดากครับผม FC F ดากครับ พี่น้องครับ มาซื้อป๊อปคอร์นนะพี่น้อง ให้เขาซื้อก่อนครับเดี๋ยวเข้ามาครับแป๊บนึง โอ้ย
ห้าสี่สามสองเออ
<laughs> เออ
หนึ่งสองสาม
อุ้ย
มึงพลาดไอ้อย่างของมึงหนึ่งสองสาม
โอ้ยฉากนี้เต็มๆไปพี่น้อง
ไอ้ลูกนะ หนึ่งสองสามว่า
สรุปแล้วหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามนะ
หนึ่งสองสามเลย เออ
น้องครับ รอบประคอนครับผม เออ ป๊อปคอร์นชุดเล็กสองชุด ซื้ออย่างหำหน่อย เครื่องน็อก อ้าว ครับพี่น้องตอนนี้ โอ้ยแม่
อีกกล่องหนึ่งถ่ายรูป
กล้องถ่ายวิดีโอดิ กล้องแชทหาผู้สาวดิ เอ้ยเนาะ
อ่าหนังเรื่องต่อไปนะครับเราจะมา อ่ะ ว่าให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับได้รับชมกันเป็นหนังเรื่องเกี่ยวกับอาของน้องอุ๋งอิงนะครับ
ครับผม
ลงทุนทั้งหมดนะครับ ก็ประมาณ อ่าร้านแรก อันนี้ร้านแรกนะครับร้านแรก ร้านแรกแน่หนาเป็นอย่างร้านแรก เราจะลงทุนร้านแรกนะครับ นี่เราได้มาแล้วหนึ่งล้านนะครับ
อ่า
นี่เลย
อ่าแล้วร้านสองอ่ะ
แล้วร้านที่สองนะครับ ยังไม่มายังไม่มายังไม่มา
อ่า
เรื่องนี้เราลงทุนหลายล้าน
อ่า
บอกเลยว่าลงทุน
เออ
อ่านะครับ หมอปลานี่จะเป็นตัวหลักเลยใช่ไหม
ตัวละหลักกิโล
แมนกูจะเห็น ยังหน่อยเนี่ยมันได้ มันจะมีช่วงรถขับผ่านอยู่โอ้โหเราจะเห็นหลักกิโลหน่อยนึง
อ่า อ่า
ขนาดแค่นั้นแหละ ฉากนี้แค่นั้น
เอา ขอสามวิ
มันต้องหอดสามวิที่
ไม่ถึงสาม
รถแรงไกล
ไม่ดึงดึงให้หน่อยไม่ได้สักสามวิ
กุมภวาปี
จะดึงยังไหนดีวะอ่ะเดี๋ยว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 
มันประโคมันประโค
รถแรงไกล
ติดติดถนนใหญ่เลย
เออได้ได้อย่างนี้ได้
เนาะ อ่า
นี่ครับพี่น้อง
เอาแบบว่าฟับก็เอานะโอเค
มีมีมีบทแค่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 นั้น
เออสำนักหลาสำนักกระดังแล้ว
โอ้
สิเหลือที่อย่างหลายเนาะ
เอาเมื่อกี้ ร้านร้านนี้ใช่ไหมร้านร้านสองเดินมาใหม่ร้านสองเดินมาใหม่
นี่ร้านที่หนึ่ง
นี่ร้านแรก
เออ
นี่ร้านที่หนึ่งร้านที่หนึ่งร้านที่สอง ร้านที่สาม สามล้านแล้ว สามล้านต้องแมนมันคือการแสดง เรียกทำไม
ในอากาศตั้งแต่ผมรู้จักคุณมาเนี่ย
ทำไม
ผมต้องไปเช็คสมอง
เฮ้ย
โดนทุกวันมีมีวันไหนบ้างที่ผมไม่โดน
เออ ครับคลิปนี้เท่านี้ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
การตก